สวัสดีครับ ถ้าคุณคือผู้ประกอบการไทยที่มีสินค้าหรือบริการที่มีนวัตกรรมแบบนี้ แล้วอยากเข้าสู่ตลาดภาครัฐ ผมมีเรื่องจะเล่าให้คุณฟังครับ แค่ สาม ขั้นตอนก็นำสินค้าหรือบริการของคุณเข้าสู่บัญชีนวัตกรรมไทยได้ ขั้นแรกส่งใบสมัครและรายละเอียดของสินค้าหรือบริการของคุณ ที่มีงานวิจัยของไทยรองรับ มาตรวจสอบคุณสมบัติที่ สวทช เมื่อผ่านแล้วจะได้รับการตรวจสอบราคาและประกาศขึ้นบัญชีนวัตกรรมไทย โดยสำนักงบประมาณ แค่นี้สินค้าหรือบริการของคุณจะอยู่ในระบบจัดซื้อจัดจ้างของภาครัฐสูงสุด แปด ปี ภาครัฐสามารถที่จะซื้อสินค้าหรือบริการของคุณได้ด้วยวิธีเฉพาะเจาะจง และนี่คือตัวอย่างสินค้าของผู้ประกอบการที่อยู่ในบัญชีนวัตกรรมไทย สิ่งที่คุณจะได้รับนะครับ นั่นเป็นการเปิดโอกาสเข้าถึงตลาดภาครัฐ ยกระดับนวัตกรรมไทย ก้าวไกลสู่ระดับสากลครับ และเมื่อสินค้าหรือบริการของคุณอยู่ในบัญชีนวัตกรรมไทยแล้ว ภาครัฐสามารถที่จะเลือกซื้อหรือเลือกใช้บริการได้ง่ายมากขึ้นครับ คุณคือผู้ถูกเลือกครับ อยากเปิดโอกาสให้ธุรกิจของคุณเข้าสู่ตลาดภาครัฐแบบนี้ ติดต่อได้ที่ สวทช และสามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อินโนเวชั่น ดอท จีโอ ดอท ที เอช ครับ